สวัสดีทุกคนก่อนอื่นเราก็มาทักทายกันนะ เรา ก็คือเพิ่งอยากลองทำลงใน YouTube ครั้งแรก ก็คือวันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปแอปหนึ่ง ซึ่งเป็นแอปที่แต่งภาพที่แบบโอ้โห คือแบบโปรเลยอะคือมันสวยมาก ได้แก่แอปนี้เลย PicsArt เชื่อว่าทุกคนต้องมีติดในโทรศัพท์แน่นอน เป็นแอปที่ดีในการแต่งภาพเป็นอีกแอปหนึ่งเลยทีเดียว อ่ะ กดดูข้างในนะ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้ รอแป๊บนึง เมื่อเราเปิดเนี่ย เดี๋ยวเราอธิบายตรงนี้ก่อน มันจะมีวาดภาพ แก้ไขภาพ แล้วก็ภาพปฏิ ภาพปฏิก็คือเป็นภาพประมาณว่าสแกนก็คือรวมภาพต่างๆที่เราต้องการนี่มันมีให้เลือกหลายแบบเลยนะ ของ PicsArt เนี่ย ดู เยอะมาก ซึ่งเป็นเวลาเรา แต่งแล้วก็มารวมภาพเนี่ยมันก็จะสวยเช่นดูนะ เดี๋ยวเราจะลองดู มันก็กำหนดนะว่าจะเอาเท่าไหร่แล้วก็ ใส่เลยประมาณนี้ แล้วก็หาอันที่สวยๆเอาอันนี้ตั้งตรงกลาง แล้วก็เราก็สามารถตั้งค่าด้วย ประมาณนี้ หรือถ้าเราจะเปลี่ยนกรอบก็มีปัญหา ประมาณนี้เลย สลับกับมันไป แล้วก็เราก็ยังสามารถปรับด้วยนะ ซึ่งแอปหลายๆแอปปรับไม่ได้ประมาณนี้ เราอยากให้อะไรสำคัญแล้วก็ปรับได้ ประมาณนี้ ใช่เลยถูกสวยมาก เป็นแอปที่สวยมากเลย นี่ประมาณนี้ ถ้าเราอยากแต่งให้สวยแล้วก็แต่งได้ แล้วก็แต่ละภาพเนี่ยสามารถแต่งเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆได้เลย นี่ก็คือจะทำให้มันเบลอหลัง แล้วก็ลบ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 เอาส่วนที่เราต้องการนะ สวยปะ อันนั้นเราก็รู้สึกว่ามันเบลอเกินไป แล้วก็ปรับค่าได้อีกนะ ความไม่ชัดเนี่ย ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ได้แล้ว ภาพของมัน ประมาณนี้แหละ อันนี้แค่สอนพื้นฐานของในการแต่ง รวมกรอบอะไรประมาณนี้นะ วันนี้เราจะมาแต่งภาพกัน เดี๋ยวเราจะหาภาพที่เราจะแต่งวันนี้ เอาภาพอะไรดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองเอาภาพนี้ เราจะมาแต่งคนนี้กัน ภาพนี้เลย ดูจากภาพเนี่ย เราต้องปรับแสงให้ดูความสวยของภาพก่อน ภาพมันแบบนี้นะ ก็คือเรารู้สึกว่าอยากแต่งให้มันเข้ากันนี้ แล้วก็มาตรงนี้เลย คือเส้นโค้ง มาปรับนี่ความสว่างของมัน before after ได้เลย ดูสว่างขึ้น หลังจากนั้นเราก็โอเคชอบอันนี้เราก็มาแต่งเอฟเฟกต์ต่อนะ เอฟเฟกต์มันก็มีหลายเอฟเฟกต์มาก แต่ถ้าเราเลือก ถูกกับภาพที่ใช้ในสถานการณ์นั้นมันก็จะสวยไปทันที แต่ตอนนี้เราจะเลือกเอฟเฟกต์เบลอนะ เพราะว่าเราต้องการทำให้มันเบลอหลังนั่นเอง แล้วก็ ลบส่วนที่เราไม่ต้องการนะ ลบส่วนที่เราต้องการ เหมือนกับเมื่อกี้เลยที่เราสอนอะ วันนี้เจ็บคอเสียงไม่ค่อยดีเลยฮะ ประมาณนี้ สวยไหม จากนั้นเรารู้สึกว่าตรงนี้รู้สึกมัน เราทำให้สวยนะเราก็สามารถทำให้มันเบลอได้นะส่วนที่เราทำเกิน เนี่ยเห็นไหม โอเค ก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันยังนี่ ประมาณนี้แล้วก็ถอยก่อน ก็กดถูกแล้วก็ดูภาพนะ โอ้รู้สึกว่ามันแบบ เบลอเกินแล้วก็สามารถปรับได้เหมือนกับตะกี้ที่สอนเลยอ่ะ แล้วก็ใครชอบกรอบก็ใส่กรอบผมชอบกรอบเหมือนกันแต่ไม่ค่อยจะเน้นความใหญ่เท่าไหร่ปรับ ประมาณนี้ สวยไหม จากนั้นเราก็ไปที่ ข้อความเครดิตนิดนึง ใส่เลยฮัมดี Putto แบวแบว จากนั้นเราก็มาตั้งที่สมควรตั้งปรับให้มันให้เล็กลง ประมาณนี้เลย โอเค ถ้าเราอยากได้ฟอนต์อื่นเราก็เลือกเลยตามที่เราต้องการฟอนต์นี้ก็สวยมันมีหลายฟอนต์มากเลยแอปนี้คือมันเป็นแอปที่ดีมากแอปหนึ่งเลย อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็สวยสวยทุกแอปเลย แต่เราเอา แค่ยกตัวอย่างเอาแอปเอาอันนี้ก็แล้วกันนะ กดถูกต้อง เราจะแต่งอะไรอีกอันนี้ก็คือการทำแบบนี้จะดูเหมือนภาพเบลอแต่ว่าถ้าเราต้องการทำอย่างอื่นเราก็ทำแบบนี้ได้ แต่ดูมันไม่ค่อยสวยใช่ปะแล้วก็กดกากบาทแล้วไม่เอาแล้วก็เราก็กดทิ้งได้เลย โอเคประมาณนี้ ส่วนอันเนี้ยมันก็มีข้อความสวยงามด้วยนะ ใส่คำ มันก็ ตั้งหัวใจไป อยากตั้งตรงไหนยังสามารถปรับค่าตั้งด้วย ให้มันหายก่อน จะใส่บทความก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ประมาณนี้ ก็มันมีค่าดีประมาณนี้แหละ แล้วก็โอเค ประมาณนี้แต่ถ้าเราไม่ชอบหัวใจเนี่ยเราก็สามารถย้อนกลับได้นะจ๊ะ โอเคประมาณนี้เรามาดู ก่อนหน้านี้กับหลังที่เราแต่ง มีความต่างเลย <laughs> บอกเลยว่าแอปนี้ดีจริง ถ้าเราต้องการ เพิ่มรูปภาพก็ได้นะ ก่อน หาภาพที่เหมือนกับอีกภาพหนึ่ง เนี่ยสามารถแต่งใส่กรอบอะไรได้เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็อุ๊บทำเหมือนกับ โปรไฟล์อะไรหรูๆแกสวยๆประมาณนี้ ถ้าไม่เหมาะกับตั้งตรงนี้เราก็มาย้ายให้มันเล็กกว่านี้ตั้งตรงนี้ก็ได้ แต่มันก็ไม่ค่อยเห็นแต่มันก็เพื่อความสวยงามอะไรประมาณนั้นน่ะ จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันก็ปรับได้อีกหลายอย่างเลยจะต้องการรูปร่างอย่างอื่นก็ได้หัวใจ ดาวก็ได้เยอะอยู่ไอติม ปู ไม่ค่อยสวยนะปูเอาอะไรเดียนก ลองดูนะ ประมาณนี้แล้วก็กดถูก ออกจะเก๋ไก่ อันนั้นก็กดถูกเลย มาแบบเทียบ before after จะเห็นความต่างเลยอ่ะ โอเคเราดูหน้าของเราเนี่ย ไม่ผ่านเลยเนาะ <laughs> แล้วก็กดบันทึกก่อนนะแล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ มันก็บอกว่ารูปภาพของคุณถูกบันทึกแล้ว แล้วก็ปิด แล้วก็เราจะแนะนำอีกแอปหนึ่งก็คือแอปจะทำให้ลดไฝลดสิวลดอะไรต่างๆเนี่ยแอปนี้เลย แอปนี้ก็สวยมาก เช่นเดียวกันเหมาะกับการแต่งหน้าแอปนี้ ไปเข้ากันเลยไปที่ Beauty หมายถึงว่าสวยอะไรประมาณนี้ แล้วก็หาภาพเมื่อกี้มันต้องอยู่ในอะไรแอปเมื่อกี้คือแอป PicsArt ก็ใส่เลย ซูมซูม <laughs> เห็นไหมไฟเนี่ย กดตรงนี้เลย Acne ก็ เห็นความนี่มันลดให้เลย โอ้ไม่เอาไม่เอา เพราะว่าต้องเล็กกว่านี้ ต้องเล็กกว่านี้ โอเคแล้วล่ะ ดูต่างกันเลยอ่ะ นี่ถ้าต้องการกดว่าต่างไหมกดทางข้างบนนี้เลย compare เห็นเลยนะความต่างของมันกดตกลง แล้วก็แอปเนี่ยสามารถแต่ง นี้ได้เลยฟิลเตอร์เนี่ยฟิลเตอร์สำหรับคน มันก็จะทำให้สวยขึ้นนะรูปภาพเรา แล้วก็มันก็ไม่ได้มีหลาย โหมดเดียวนะมันมีโหมด beautiful ก็โอเค FaceTime ก็โอเคนะ FaceTime ก็คือเหมาะกับการแต่งประมาณพวกไอ้กับข้าวเจกันแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ ส่วนคนเนี้ยแนะนำ beautiful เนี่ยมันก็จะมีหลายโหมดมากดูดิ ก็โอเค ส่วนอันนี้ก็แบบ แบบอะไรอะสถานที่ธรรมชาติอะไรประมาณนั้น ถ้าเราต้องการอันนี้เราก็ดูเลยแตะดูที่ภาพนี่แหละแตะจะดูความต่างของมัน จับเก็บหัวไปกัน โอเคนะ สมมติเอาอันนี้นะ ไม่สวยไม่สวยไม่สวย ไม่แต่งดีกว่า ก็กดตรงนี้เลย จะแชร์ใน IG เลยก็ได้เนาะ จะแชร์ในเฟซเลยก็ได้ โอเค เราไปละ บาย